คือพอดีสิ่งที่คุณสนธิพูดเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นที่ทำให้โดยเฉพาะพรรคแกนนำรัฐบาลเพื่อไทยหรือแม้แต่ ผู้นำฝ่ายค้านเองพรรคประชาชนก็เหมือนกับป้ายสีเลยว่ามันเป็นเรื่องของมาเรียกร้องรัฐประหาร
ผมก็เข้าใจว่าคุณสนธิก็อาจจะเติมหรืออาจจะ เรื่องเดียวกันแต่ว่ามันก็มีสร้อยมีองค์ลงหรือมีความหลุดมีอะไรไป
ครับ
แต่ผมก็มานั่งฟังนะวันนั้นก็ฟังอยู่นะแล้วก็กลับมานั่งฟังใหม่ ผมว่าคุณสนธิไม่ได้ยุให้ทหารปฏิวัติเพียงแต่คุณสนธิไม่ได้บอกว่ากูไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติไม่ได้ใช้คำนั้น เพียงแต่คุณสนธิบอกว่าถ้ามันจะทำมันไม่เคยมาปรึกษา เขาไม่เคยมาบอกเขา แต่ถ้ามันจะทำขออย่างเดียวอย่าไปตั้งพลเอกมาบริหารราชการแผ่นดินเอาประชาชนที่มีฝีมือมาร่วมมือกันซึ่งถ้าจะจับผิดก็จับได้ว่าทำไมคุณสนธิแวะไปพูดเรื่องทหารถ้าจะมีอคติกันว่า คุณสนธิเคยเป็นผู้นำการชุมนุมและหลังการชุมนุมก็มีรัฐประหาร คุณสุเทพเป็นผู้นำการชุมนุมหลังชุมนุมก็มีรัฐประหาร เพราะฉะนั้นพวกนี้คือพวกที่ชุมนุมแล้วก็มีรัฐประหารมันก็คิดไปได้ แต่ผมยืนยันนะครับว่าที่เราคุยกันเนี่ยเราพูดกันด้วยซ้ำว่า ถ้ามีรัฐประหารเราก็จะต่อต้าน